สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธประจำเดือนตุลาคม 2564 กันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สับไพ่นะครับจำนวน 9 ครั้งก่อนนะครับ เพื่อให้ไพ่ได้คละกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับสับไพ่ 9 ครั้ง จากนั้นจะเลือกออกมาจำนวน 5 ใบด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะทำนายในเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินความรัก อาชีพใดเจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายใบที่ 5 ก็คือบทสรุปนะครับ 1 2 3 4 5 ครบทั้ง 9 ใบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเก็บอันนี้ไว้ก่อน มาดูในเรื่องของการงานก่อนนะครับ ได้ไพ่ Page of Cup นะครับ หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนะครับแสดงเห็นว่าชื่อเสียงเงินทองของคนที่เกิดในวันพุธนะครับกำลังจะได้รับหลังจากที่รอคอยมานานพอสมควรแล้วนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสมหวังได้รับชื่อเสียงความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนนะครับ เรื่องต่อไปก็คือ การเงินนะครับ การเงินของท่านที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ท่านที่เกิดวันพุธมีโอกาสได้รับโชคดีนะครับ มีโชคลาภในการเสี่ยงอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการเสี่ยงโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ความรักของท่านที่เกิดวันพุธกันนะครับ ว่าความรักในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ได้ไพ่6ถ้วยนะผมบอกได้ว่าท่านที่เกิดวันพุธคนรักเก่าจะย้อนกลับมาขอคืนดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเคยเลิกลากับคนรักไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาเป็นคนรักกันได้เหมือนเดิม และยังอาจจะหมายถึงจะมีแฟนที่มีอายุน้อยกว่าอีกด้วยนะครับ เรียกว่ามีแฟนเด็กนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ว่าอาชีพไหนที่มีโอกาสประสบผลสำเร็จเจริญก้าวหน้าในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ได้ไพ่ The Justice นะอาชีพที่จะเจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คืออาชีพตำรวจทนายความผู้พิพากษาอัยการสมุหบัญชีนะครับ ก็คืออาชีพที่จะเจริญก้าวหน้าแน่นอนสำเร็จแน่นอนนะครับ ท่านที่ทำอาชีพดังที่ว่ามาแล้วนะครับ บทสรุปนะครับประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะครับ เด็กถือไม้เท้าหรือว่าเด็กถือคทาก็บ่งบอกว่า ท่านที่เกิดวันพุธในคำทำนายเดือนตุลาคมนี้บ่งบอกไว้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ได้รับข่าวสารข่าวดี หรือการเดินทางจะทำให้ได้พบกับสิ่งที่รอคอยนะครับ จะมีเรื่องดีๆ ที่ท่านที่เกิดวันพุธจะได้รับในช่วงเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ จะมีโชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากการเสี่ยงแน่นอนนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ